ย้อนหลังไปสมัยที่ผมเรียนปริญญาโทที่อเมริกานะครับ ก็ดูท่าทางจะเนิ่นนานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ ในช่วงนั้นนะครับอตอนที่เราอยู่ที่เมืองนอกนะครับ ก็จะมีพี่คนหนึ่งครับชอบทำเมนูข้าวเมนูหนึ่งให้ทานนะครับ ซึ่งเป็นข้าวที่ยัดอยู่ในปีกไก่นะครับ วันนี้ก็เลยขอลองนำกลับมาทำในรูปแบบของตัวเองแล้วกันนะครับ เชื่อว่ามีความอร่อยไม่แพ้กัน แล้วก็เมนูนี้มีความน่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับ กับเมนูปีกไก่ไส้ข้าวเห็ดหอมครับ ปีกไก่นะฮะที่เราจะเอามายัดไส้ได้คุณผู้ชมต้องซื้อจากตลาดบอกเขาว่าเนี่ยฮะที่ยังมาครบปีกนะครับถึงปีกบนด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเลาะ กระดูกด้านบนออกนะครับ โดยการใช้มีดเล็กๆ จะใช้มีดคว้านผลไม้ก็ได้นะครับ ค่อยๆคว้านเขาออกมานะครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นลักษณะบางๆ แล้วเราก็จะยัดตัวไส้ข้าวลงไปครับ ส่วนสำหรับตัวไส้นะฮะที่จะเป็นข้าวผมเลือกใช้ข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้องนี่ สิ่งที่ดีสำหรับเขาก็คือว่าเปลือกหุ้มข้าวก็ยังอยู่ จมูกข้าวก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะมีวิตามินมากกว่าข้าวธรรมดา มีไฟเบอร์นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาทำตัวที่จะเป็นปรุงรสข้าวของเรากันดีกว่านะครับ อันนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นโชยุ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมโดยทั่วไปจะคุ้นกับโชยุสีธรรมดา แต่ตัวที่ผมใช้เนี่ยเขาจะเป็นโชยุสีอ่อน ซึ่งถ้าเผื่อพูดง่ายๆ โชยุสีอ่อนก็จะเทียบเคียงได้เท่ากับซีอิ๊วขาวนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องการความหอมเหมือนโชยุ แต่เราไม่ต้องการสีเข้มมากนักนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ โชยุสีอ่อน หรือเรียกง่ายๆ ขอเรียกเขาว่าซีอิ๊วขาวเลยละกันนะครับ ใช้สองช้อนโต๊ะครึ่งครับ แล้วก็เพิ่มความหวานเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลไม่ต้องเยอะครับ ปรุงรสด้วยพริกไทยดำ เกลือ ผักชีนะครับ ใช้แต่ส่วนที่เป็นใบนะฮะ ไม่เอาก้าน ใส่ลงไปผสมกับน้ำซอสที่เราทำไว้นะครับ มีเห็ดหอมแห้งครับ แต่เห็ดหอมแห้งนี่เราต้องแช่น้ำให้นุ่มก่อน บีบน้ำเขาออก แล้วก็หั่นเป็นเต๋าๆนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ ตัวเห็ดหอมนะฮะ เมื่อกี้เราบีบน้ำเขาออกใช่ไหมครับ พอเราคลุกกับซอส เขาก็จะดูดซอสเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ข้าวลงไป เคล้าอีกครั้งหนึ่ง ให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ ยัดไส้ฮะ เราก็ ใช้ช้อนเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับ จะได้ทำงานได้ง่ายครับ ผมทาน้ำมันที่หนังนะฮะเพราะว่าอยากให้หนังเขาสีสวยนะครับ อ่ะนิดหนึ่งนะฮะเกลือที่หนัง เพราะว่าเราปรุงรสด้านในแล้วแต่เรายังไม่ปรุงรสที่หนังด้านนอกนะครับ พริกไทยนะครับ อืม ไม่ต้องเยอะมากฮะเดี๋ยวไก่เราจะกลายเป็นลายจุดเยอะไปหมดเข้าอบครับผม ใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบห้านาทีเดี๋ยวเราก็จะมีปีกไก่งามๆรับประทานกันครับ ไม่ได้น่าทานอย่างเดียวฮะ จะต้องบอกคุณผู้ชมว่า กลิ่นหอมด้วยครับ ปิดเตาติ้งของเราซะก่อนนะฮะ เห็นไหมครับว่าด้านในเนี่ยสีสวยแค่ไหนนอกจากสีสวยแล้วก็ยังหอมอีกด้วยนะครับสำหรับปีกไก่สอดไส้ข้าวเห็ดหอมสูตรนี้พลอยากจะบอกว่าไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มหรืออะไรทั้งนั้นเลยครับเพราะเขาอร่อยและก็มีความหอมด้วยตัวของเขาเองแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูข้าวที่พลภูมิใจเสนอและก็นำมาแบ่งปันในวันนี้ครับ ข้าวพองนะฮะก็เป็น ข้าวอีกรูปแบบหนึ่งเขาทำจากข้าวจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ไปเหมือน dehydrate แล้วก็ทำให้มันพองขึ้นวันนี้เราจะใช้ตัวข้าวพองมาเป็นตัวรัดในการที่เราจะทำของหวานซึ่งมีส่วนประกอบจากข้าวข้าวเหมือนกันนะฮะอีกส่วนประกอบหนึ่งที่ผมจะเอาข้าวพองเนี่ยครับมาเชื่อมกันนะฮะและทำให้เป็นของหวานอร่อยๆที่เด็กๆชอบแน่นอนนั่นก็คือช็อกโกแลตครับเมนูที่ผมจะทำเรียกว่าข้าวพองช็อกโกแลตนะครับซึ่งช็อกโกแลตที่ผมใช้นะฮะมีทั้งหมดสองตัว ตัวหนึ่งเนี่ยเป็น dark chocolate ตัวหนึ่งเป็น white chocolate นะครับ ซึ่งเขาจะเรียกว่า white chocolate compound นะครับ เวลาพูดถึง white chocolate compound คุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคือช็อกโกแลตอะไรนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ช็อกโกแลตเนี่ยเขามีอยู่สองประเภทใหญ่ๆ อย่างหนึ่งก็คือเป็นช็อกโกแลตที่มีไขมันโกโก้นะฮะ หรือ cocoa butter นั่นเอง กับอีกแบบหนึ่งซึ่งมีไขมันพืชนะครับ ผมใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ ก็เดี๋ยวจะหั่นออกมานะฮะให้เป็นชิ้น เวลาที่ละลายก็ใช้น้อยลงครับ ผมก็เอาเนี่ยนะฮะน้ำร้อน เขาร้อนแล้วนะครับ เชื่อไหมฮะว่าปิดไฟได้เลย วางไว้อย่างนี้ครับ สักประมาณสองนาที เดี๋ยวเขาก็ละลายเองแล้วนะครับ เราเอาออกจากความร้อนนะครับ ผมใส่แคนเบอรี่ลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยถั่วอัลมอนด์ฮะ เหตุผลที่เลือกใส่สองอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะใส่ข้าวพองเป็นอย่างสุดท้าย เพราะอยากให้อุณหภูมิของช็อกโกแลตเนี่ยหล่นลงมาก่อนเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่ข้าวพองเป็นอย่างสุดท้ายเลยครับใส่เยอะแค่ไหน เยอะพอที่ช็อกโกแลตเคลือบได้หมดนะครับได้นะครับเอาละถ้าเราพอใจแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่เราจะทำนะครับ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นก้อนๆก็ได้นะฮะนี่เป็นกระดาษไขนะครับ เอาทุกอย่างเนี่ยครับลงไปบนกระดาษไข เราไม่ต้องใช้พิมพ์หรืออะไรทั้งนั้นนะฮะถ้าคุณผู้ชมอยากให้ด้านบนเรียบๆเนียนๆนะครับวิธีง่ายๆฮะเราเอากระดาษไขอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยครับแปะลงไปครับเอามือลูบเนี่ยฮะ แล้วก็เกลี่ยให้เขาเนียนเท่าๆกันดีฮะ หลังจากนั้นไม่ต้องไปคุมนะครับเปิดหน้าไว้เลยครับ ทิ้งเขาไว้ที่อุณหภูมิห้องครับประมาณห้านาทีก็แข็งแล้วครับระหว่างที่เรารอเขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องเดี๋ยวเรามาละลายช็อกโกแลตในลักษณะเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะทำกับเจ้าดาร์กช็อกโกแลตครับ นี่คุณผู้ชมลองดูเห็นไหมครับช็อกโกแลตแห้งแล้วนะฮะหลังจากที่เขาแห้งนะครับผมจะเอาช็อกโกแลตสีดำเนี่ยครับลงไปแต่งหน้า โอเคครับหลังจากนั้นก็พักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับแล้วก็ตัดสวยงามตามที่ใจต้องการครับ อร่อยง่ายๆแล้วก็รวดเร็วนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งหวานหวานที่มาจากส่วนประกอบของข้าวครับกับเมนู ช็อกโกแลตข้าวพองทรงเครื่องครับ